เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน กับรอบค่ำวันนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่ร้อนแรงอย่างมากตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้ว กับเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรครับซึ่งรายละเอียดหลักๆเกี่ยวกับเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีประมาณนี้เลยครับโดยสื่อของกาตาร์อย่างอวตารนะครับที่มีชิคฮามัดบินคาลิฟาอัลธานีซึ่งเป็นพ่อของทางชิคจาซิมนะครับถือครองหุ้นอยู่ครึ่งหนึ่งเป็นคนรายงานว่าตอนนี้กลุ่มทุนจากกาตาร์ประสบความสำเร็จแล้วในการยื่นซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากตระกูลเกรเซอร์ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ทั้งเรื่องจริงและก็ไม่จริงนะครับและนอกจากนี้แล้วก็เป็นการกดดันตระกูลเกรเซอร์ไปในตัวด้วยอย่างไรก็ตามนั้นนี่ก็เป็นสัญญาณเชิงบวกมากๆครับเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้และก็เป็นข่าวที่มีน้ำหนักค่อนข้างสูงด้วยนะครับเพราะว่าสังเกตจากความเชื่อมั่นของบรรดานักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ที่นิวยอร์กซึ่งหุ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพุ่งสูงขึ้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับในช่วงเช้าที่ผ่านมานอกจากนี้นะครับจากบรรดาข่าวสื่อกระแสหลักอื่นๆอย่างเช่นของ บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น และก็รวมไปถึง New York Times ก็ได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันนะครับว่ากาตาร์กำลังมั่นใจอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งนี้ครับซึ่งหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีการประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วนะครับทางไฟซาลอิสลามฝ่ายข่าวด้านเศรษฐกิจของทาง บี บี ซี นั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาตระกูลเกรเซอร์พยายามจะบีบให้ชิคจัสซิมนั้นเสนอราคาที่สูงขึ้นมาโดยตลอดนะครับแต่กับช่วงเวลานี้แล้วทุกอย่างใกล้มาถึงจุดจบแล้วครับปลายทางของผู้ชนะมุ่งไปที่กลุ่มทุนของกาตาร์อย่างแน่นอนยังไม่หมดเท่านี้นะครับรายงานล่าสุดของเลกิฟสื่อดังของฝรั่งเศสนะก็ได้ออกมารายงานเพิ่มเติมนะครับว่าเซอร์จิมแรดคลิฟพร้อมจะกลับไปบริหารงานและลงทุนกับสโมสรนิสตามเดิมนะครับหากว่าไม่สามารถเป็นผู้ชนะในการเสนอราคาเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งนี้แข่งกับชิคจัสซิมครับ เรามาต่อที่ข่าวลือเรื่องตลาดนักเตะของทีมรอบวันกันบ้างนะครับมากันที่ข่าวแรกครับกับเรื่องของแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งจากสเปอร์วันนี้รายงานล่าสุดของ Sky Sports นะครับได้ออกมาระบุว่าความหวังของแมนยูไนเต็ดในการจะล่าตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะดับวูบลงไปได้แล้วครับเนื่องจากว่าสเปอร์ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าจะไม่ยอมปล่อยแฮร์รี่เคนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะกับทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยแล้วอย่างไรก็ตามทาง Sky Sports ก็ยังมองว่าหากสุดท้ายแล้วสเปอร์จะเป็นต้องปล่อยตัวแฮร์รี่เคนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็คงจะเป็นทีมนอกศึกพรีเมียร์ลีกมากกว่าในตอนนี้นะครับมีสองยักษ์ใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกและก็เรอัลมาดริดให้ความสนใจในตัวแฮร์รี่เคนอยู่ครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของทางมาร์คออกเดนนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น โดยจากรายงานนะครับได้ออกมาระบุว่าในช่วงซัมเมอร์นี้มีความเป็นไปได้เช่นกันครับที่ดาบิดเดเคอาจะย้ายกลับไปค้าแข้งอีกครั้งในศึกลาลิกาสเปนครับโดยในตอนนี้กับความเคลื่อนไหวของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรื่องสัญญาใหม่ของดาบิดเดเคอานั้นมาร์คออกเดนก็เผยนะครับว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับที่แม้หลายสื่อก่อนหน้าจะออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดกับดาบิดเดเคอาใกล้จะบรรลุตกลงขยายสัญญาฉบับใหม่กันแล้วก็ตามครับนอกจากนี้กับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนล่าสุดกับเรื่องของดาบิดเดเคอานะครับก็ได้ออกมาเผยว่าทีมในซาอุดิอาระเบียนะครับทราบดีถึงข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่ที่ดาบิดเดเคอาคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว แต่ตอนนี้เอกสารยังไม่ได้รับการลงนามในข้อตกลง และก็มีหนึ่งในทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับก็จะพยายามยื่นข้อเสนอเพื่อให้ดาบิดเดเคอายอมย้ายไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็อยู่ในตลาดนะครับเพื่อตามหานายทวารรายใหม่เข้ามาสู่ทีมอย่างน้อยอีกหนึ่งคนด้วยกันครับมาที่ข่าวต่อไปครับกับข่าวลือร่วมกับกองหน้าตัวเก่งของ เปแอสเช อย่างคิเลียนเอ็มบาเป้โดยจากรายงานของ The Guardian สื่ออังกฤษนะครับได้ออกมาระบุว่ามีสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกนะครับประกอบไปด้วยแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและก็เชลซีแสดงความสนใจเรื่องสถานการณ์ของเอ็มบาเป้ในถิ่นเปแอสเชณตอนนี้ครับอย่างไรก็ตามนะครับ The Guardian ก็ยังมั่นใจว่าสถานีต่อไปของเอ็มบาเป้นั้นน่าจะเป็นที่เรอัลมาดริดอย่างแน่นอนครับข่าวต่อมากับรายงานของสื่อท้องถิ่น Manchester Evening News กันบ้างนะครับจากรายงานเมื่อวานนี้ของทาง อี เอส พี เอ็น นะครับที่ได้มีการระบุว่า แมนยูไนเต็ด สเปอร์ และก็นิวคาสเซิลกำลังสนใจดึงตัวเจมส์แมดิสันกองกลางจากเลสเตอร์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ วันนี้ล่าสุดครับสื่อท้องถิ่นอย่าง Manchester Evening News ก็ได้ออกมาย้ำนะครับว่าสามสโมสรดังกล่าวประกอบไปด้วยแมนยูไนเต็ด สเปอร์ และก็นิวคาสเซิลกำลังตามล่าลายเซ็นของกองกลางตัวเก่งวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้จริงครับโดยตอนนี้กับฝั่งของนิวคาสเซิลน่าจะได้เปรียบที่สุดนะครับเนื่องจากว่ามีการเจรจากับตัวนักเตะน่ะมาระยะหนึ่งแล้วครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของเบนจาคอบนักข่าวชื่อดังของ ซี บี เอส Sport นะครับที่ได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าตอนนี้สเปอร์นะให้ความสนใจจะดึงตัวเจดอนซันโชไปร่วมทีมอย่างจริงจังแล้วครับในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังจากฝรั่งเศสและก็นาโปลีแชมป์ลีกเกาโชเซอาทีมล่าสุดนะครับที่ก็แสดงความสนใจในตัวเจดอนซันโชอยู่เช่นเดียวกันโดยเบนจาคอบนะครับได้ทัศนะดังกล่าวผ่านทาง United Stand เอาไว้ว่าตอนนี้ความสนใจจากสเปอร์เป็นเรื่องจริงนะ มันแน่นอนอยู่แล้ว และกับความเข้าใจของผมนะก็คือตอนนี้เอริค เทนฮากนะค่อนข้างจะพร้อมที่จะให้เวลากับเจดอนซันโชซึ่งกับเหตุผลนี่แหละที่ทำให้เขาไม่ได้อยู่ในลิสต์ลำดับต้นๆของนักเตะที่ต้องย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ก็ยังว่าแล้วนะกับเรื่องเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใครหรอกผมรู้สึกมั่นใจนะว่าตัวเลขระดับ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์อาจจะเป็นราคาที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมพิจารณากับดีลของเจดอนซันโชก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขานะมีคนที่จะย้ายเข้ามารออยู่แล้ว สำหรับผมแล้วคิดว่านี่คือดีลที่เป็นไปได้เลยนะ ผมเข้าใจว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้านักหรอก แต่ความสนใจจากสเปอร์น่ะเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน นอกจากนี้แล้วผมอยากเพิ่มเติมว่ามีบางทีมในยุโรปก็จับตาดูอยู่เหมือนกันนะหนึ่งในนั้นก็มีเปแอสเชและก็นาโปลีรวมอยู่ด้วยดังนั้นมันจึงมี สอง ทีมในแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้านะที่จะส่งทีมแมวมองเข้ามาดูนักเตะคนนี้อยู่ด้วย และผมก็ทราบมาว่ามีการเจรจากันภายในกับเรื่องของเจดอนซันโชอยู่ด้วยนะ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของพอลสโคกันบ้าง โดยสโคนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้เรื่องของคาแรคเตอร์และก็ความเชื่อของการเป็นผู้ชนะ ได้ถูกปลูกฝังให้กับบรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับภายใต้การคุมทัพของเอริค เทนฮากหลังจากผลงานในซีซั่นที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับกับการคว้าแชมป์คาราบาวครับผ่านเข้าชิงรายการ เอฟ เอ ครับและก็คว้าตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าได้สำเร็จ โดยพอลสโคนะครับได้ให้ทัศนะดังกล่าวผ่านทาง เอ็ม ยู ที วี ว่าผมคิดว่าเป็นเวลาอย่างน้อย สอง หรือว่า สาม ซีซั่นแล้วนะ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดนักเตะที่มีภาวะผู้นำอยู่ในทีม แต่กับซีซั่นที่เพิ่งจบไปเมื่อคุณนึกถึงประสบการณ์ของคาเซมิโร่นึกถึงนักเตะอย่างลิซันโดรมาร์ติเนสที่ช่างยอดเยี่ยมเหลือเกินสำหรับคาเซมิโร่แล้วมีบุคลิกและก็ประสบการณ์มากมายและผมก็รู้สึกว่าทีมเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะกับซีซั่นที่เพิ่งจบไปจะเห็นได้ชัดว่าบรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความเชื่อในตัวเองมากขึ้นนะซึ่งกับในเกมการแข่งขันหลายคนอาจจะมองว่าพวกเขาน่ะไม่ได้ครองเกมมากนักอย่างที่พวกเขาต้องการแต่สิ่งที่มันชัดเจนก็คือตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้วิธีจะคว้าชัยชนะแล้วนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของฟุตบอลหลังจากนั้นพอล สโคลก็ได้พูดถึงเอริค เทนฮากนะครับซึ่งเขายอมรับว่าประทับใจกับผลงานของเอริค เทนฮากอย่างมากครับในการคุมทัพปีศาจแดงซีซั่นแรกทั้งเรื่อง Impact ที่มีต่อสโมสรและการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมไปในทิศทางบวกด้วยครับโดยพอล สโคลนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าผมรู้สึกว่าเอริค เทนฮากมีเซนส์ที่ยอดเยี่ยมเลยนะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานักเตะของสโมสรหลายๆคนอาจอยากจะเล่นในแบบที่พวกเขานะต้องการจะเล่นมากกว่าในแบบที่กุนซืออยากจะให้เล่นและเอริค เทนฮากก็ก้าวเข้ามาและก็เปลี่ยนแนวทางนั้นไปอย่างสิ้นเชิงบรรดานักเตะจะพยายามทำในสิ่งที่เขาต้องการพวกเขานะยึดมั่นกับสิ่งที่เทนฮากต้องการอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องในสนามหรือว่านอกสนามก็ตามซึ่งผมก็รู้สึกว่าเรื่องนี้นะมันเป็นประโยชน์ต่อทีมอย่างมากเลยล่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม